สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูยะเช่นเคยในวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยะนำการทายพยัญชนะตามคำสั่งมาฝากเด็กๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะสามารถทายพยัญชนะได้ตามที่คุณครูยะบอกหรือเปล่านะคะ และท้ายคลิปนะคะ คุณครูยะก็จะให้เด็กๆมาดูวิธีการเขียนพยัญชนะขอไข่ที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูยะก็จะให้เด็กๆมาดูวิธีการเขียนขอไข่เขียนอย่างไร เริ่มเขียนจากตรงไหนนะคะ เราจะได้เขียนได้ถูกต้องนะคะ ตอนนี้เด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเอามือวางไว้ที่หัว เธอช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ เธอช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก เธอช่างน่ารักน่ารักจริงๆ เด็กๆน่ารัก เอามือวางไว้บนตักแล้วยืดหลังตรงค่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูยักษ์หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว สองตาดู สองหูฟัง สมองคิด มีสติ จิตเบิกบาน ทบทวนบทเรียน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราไปตั้งใจเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆ ลองสังเกตรูปภาพต่อไปนี้สิคะ ว่าคุณครูยะจะให้เด็กทายพยัญชนะอะไรเอ่ย จากรูปภาพนี้ พยัญชนะคือ ดังๆเลยค่ะ พอพานใช่ไหมคะ เด็กๆจ๋าพอพานอยู่ไหนคะ เด็กๆบอกชื่อพยัญชนะพอพานมาค่ะ ชี้ไปสิ พอพานเป็นพยัญชนะสีชมพูหางยาวหรือพอพานจะเป็นสีแดงหางสั้นคะ ถ้าใครทราบแล้ว มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ชี้ไปที่พอพานนะคะลูก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถูกไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ พอพานจะมีทั้งหมด3ตัว พอพานจะหางสั้นนั่นเองค่ะ เด็กๆลองออกเสียงพอพานสั้นๆพร้อมกันสิคะ พอพานออกเสียงว่า พอ พอ เก่งมากค่ะ ส่วนพยัญชนะที่หางยาวตัวนี้ชื่อว่า ฟอฟัน ไม่ใช่ พอพานนะคะ ข้อนี้ใครถูกบ้างยกมือขึ้นสิคะลูก เยี่ยมมากเลยค่ะ พยัญชนะในข้อต่อมา คืออะไรคะ รูปภาพฐาน เด็กๆบอกคุณครูสิ ทอฐานอยู่ตรงไหนบ้าง ทอฐานสีชมพูหรือสีเขียวคะ ทอฐานอยู่ไหนเอ่ย มีรูปห้อยอยู่ข้างล่าง หรือจะไม่มีรูป พยัญชนะทอฐานเด็กๆชี้ไว้เลยนะคะ มาดูเฉลยกันค่ะ ทอฐานคือ พยัญชนะสีเขียวนะคะ จะมีลูกห้อยอยู่ข้างล่างนะคะ มีหางตวัดโค้งเหมือนหางของพยัญชนะรอเรือนะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อว่า จอจาน ไม่ใช่ทอฐานนะคะ เด็กๆจ๋าทอฐานออกเสียงสั้นๆว่า ดังๆค่ะ ถอ ถอ เก่งมากค่ะ พยัญชนะในข้อต่อมาจากรูปภาพนี้ ให้เด็กบอกพยัญชนะชื่อว่า ยอยักษ์ค่ะ ตัวไหนบ้างที่ชื่อว่ายอยักษ์สีม่วง ที่มีหยักหรือสีชมพูที่มีลูกห้อยอยู่ข้างล่าง เด็กๆบอกยอยักษ์ชี้ไปที่ยอยักษ์ได้เลยค่ะ คุณครูยะจะทำการเฉลยยอยักษ์ให้กับเด็กๆได้รู้นะคะ ถูกกันไหมคะ แอนแอนแอน เป็นยังไงกันบ้างยอยักษ์ สีอะไรคะ สีม่วงมีหยักนั่นเองค่ะ ส่วนพยัญชนะที่ มีลูกห้อยอยู่ข้างล่างตรงนี้ชื่อว่า ถูกต้องค่ะ ยอหญิง ไม่ใช่ยอยักษ์นะคะ จากรูปภาพคุณครูยะให้ทายคำว่า ชื่อว่า ยอยักษ์นะคะ เด็กๆคะยอยักษ์ออกเสียงสั้นๆว่าอย่างไรคะ ยอยักษ์ออกเสียงว่า ยอ เด็กๆออกเสียงพร้อมกันนะคะ ยอ เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะในข้อต่อมา อะไรคะลูก ตอเต่าใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูซิพยัญชนะตัวใดบ้างที่ชื่อว่าตอเต่า สีเหลือง ไม่มีหยักใช่ตอเต่าไหมคะ หรือจะเป็นสีม่วงที่มีหยักที่หลังค่ะ หัวเขียนเหมือนกันแตกต่างตรงที่ตัวหนึ่งไม่มีหยักส่วนอีกตัวหนึ่งมีหยักหลังแตกนั่นเองตอเต่าคือตัวไหนคะ ชี้ไปที่ตอเต่าเลยค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถูกไหมคะลูก เก่งมากเลยนะคะตอเต่าจะมีหยักหลังแตกนั่นเองค่ะ ส่วนพยัญชนะที่ ไม่มีหยักตัวนี้ชื่อว่าดอเด็กค่ะ คุณครูยะให้บอกตอเต่านะคะตอเต่าก็จะหลังแตกมีหยักนั่นเองนะคะ เด็กๆจ๋าพยัญชนะตอเต่าออกเสียงพร้อมกันว่า สั้นๆว่ายังไงคะลูกดังๆเลยค่ะ ตอ ตอ ออกเสียงว่าตอนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อมาจากรูปภาพเด็กๆชื่อว่าตัวอะไรคะ บอกบอใบไม้ค่ะชื่อบอใบไม้ ตัวไหนบ้างที่ชื่อว่าบอใบไม้หางสั้นสีชมพูตัวนี้ใช่บอใบไม้ไหมคะหรือจะเป็นสี ส้มตัวนี้ที่ชื่อว่า บอใบไม้ สีชมพูหางสั้นหรือสี ส้มหางยาว เด็กๆบอกชื่อ บอใบไม้เลยค่ะชี้ไปที่บอใบไม้ ชี้กันทุกคนแล้วนะคะ บอใบไม้ สีอะไรคะ สีชมพูหางสั้นนั่นเองนะคะ ส่วนพยัญชนะที่หางยาวสีส้มตัวนี้ชื่อว่า ปอปลานะคะไม่ใช่บอใบไม้ค่ะเด็กๆจ๋าบอใบไม้ออกเสียงว่า บอ เด็กๆออกเสียงบอใบไม้พร้อมกันนะคะบอ เก่งมากค่ะ เราได้ทายพยัญชนะตามคำสั่งลงไปครบทุกตัวแล้วนะคะต่อไปนะคะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดคุณครูยะจะให้เด็กมาดูวิธีการเขียนพยัญชนะขอไข่นะคะเด็กๆจ๋าขอไข่เริ่มเขียนจากตรงไหนคะลูกเขียนจากข้างหลัง มาข้างหน้า แล้วค่อยตวัดม้วนหัวแบบนี้ ใช่ไหมคะ ไม่ถูกนะคะถ้าใครเขียนแบบนี้นะคะเป็นการเขียนที่ผิดค่ะ เรามาดูนะคะสำหรับพยัญชนะขอไข่ คุณครูยะเคยบอกเด็กๆว่าพยัญชนะไทยมีหัวให้เด็กเริ่มเขียนจากการเขียนหัวของพยัญชนะตัวนั้นก่อนนะคะขอไข่ก็เช่นกันเด็กๆเขียนหัวกลมของพยัญชนะขอไข่ค่ะ ตวัดโค้งมาด้านหลังแล้วลาก มาด้านล่างตวัดโค้งมาด้าน ล่างแล้วขีดขึ้นไปข้างบนค่ะ เรามาดูอีกรอบนึงนะคะ พยัญชนะขอไข่เขียนหัวกลมค่ะ ตวัดม้วนหัวมาด้านหลัง ขีดโค้งลงด้านล่างตวัดมาด้านหลังแล้วขีดขึ้นไปข้างบนค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับพยัญชนะขอไข่ค่ะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆหยิบหนังสือคัดไทยขึ้นมาค่ะ แล้วก็เปิดงานไปที่หน้าที่ 28 มี2นำ8เห็นไหมคะเลข2กับเลข8นะคะ ให้เด็กเขียนพยัญชนะขอไข่ เขียนตามวิธีที่คุณครูยะได้แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะ2บรรทัดข้างล่างรอยจุดประจะห่างนะคะเด็กๆก็ลากเชื่อมกันให้เป็นพยัญชนะขอไข่ที่สวยงามนะคะ เขียนด้วยตัวเองนะคะเด็กๆค่ะ เวลาลากลากช้าๆไม่ต้องรีบนะคะคุณครูยะฝากไว้ให้เด็กๆทำเองนะคะลูกนะทำแบบตั้งใจนะคะแล้วเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพกันด้วยนะคะ เรามาดูงานชิ้นที่2ในวันนี้กันเลยนะคะสำหรับงานชิ้นที่2นะคะก็จะอยู่ในชีทใบงานวิชาภาษาไทยวันจันทร์ที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ค่ะเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ห้องด้วยนะคะลูก คำสั่งในชีทใบงานให้นักเรียนระบายสีพยัญชนะตามคำสั่ง ให้นักเรียนระบายสีพยัญชนะตามคำสั่งเรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ คำสั่งในข้อแรกนะคะ ให้นักเรียนระบายสีพยัญชนะชื่อว่าถอฐานค่ะ เด็กๆก็เลือกระบายสีเฉพาะพยัญชนะที่ชื่อว่าถอฐานนะคะเดี๋ยวคุณครูยะจะระบายให้ดูนะคะระบายทั้งหมดไม่ได้นะคะ ถอฐานนะคะจะมีหางคล้ายกับ รอเรือมีลูกห้อยอยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะเด็กๆก็ระบายสีให้เต็ม วงกลมนะคะ พยัญชนะตัวต่อมาตัวนี้ใช่ถอฐานไหมคะลูก ไม่ใช่นะคะถ้าไม่ใช่ถอฐานเด็กๆระบายได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ตัวใดที่ไม่ใช่ถอฐานเราจะไม่ระบายสีนะคะ เราจะเลือกระบายเฉพาะพยัญชนะที่ชื่อว่าถอฐานค่ะเด็กๆคะเด็กๆหลีกเลี่ยงการใช้สีดำนะคะเพราะสีดำจะกลมกลืนไปกับ ตัวของพยัญชนะนะคะสีเหมือนกันจะทำให้เรา ดูไม่ออกนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับพยัญชนะถอฐานค่ะ ข้อต่อมาค่ะ คุณครูยะให้เด็กๆระบายสียอยักษ์ค่ะเด็กๆก็เลือกดูนะคะว่าตัวใดชื่อว่ายอยักษ์เด็กๆก็เลือกระบายสีมาเพียงแค่ยอยักษ์เท่านั้นตัวไหนที่ไม่ได้ชื่อว่ายอยักษ์ก็ไม่ต้องระบายนะคะ ข้อนี้ให้เด็กๆระบายสีพยัญชนะชื่อว่าตอเต่าค่ะเด็กๆระบายสีตอเต่านะคะตัวใดที่ชื่อว่าตอเต่าบ้างตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ใช่ไหม หรือจะเป็นพยัญชนะตัวนี้ที่หัวม้วนมาข้างหน้า เด็กๆระบายตอเต่านะคะตัวใดที่ไม่ใช่ตอเต่าก็ไม่ต้องระบายนะคะ คำสั่งในข้อต่อมา ระบายสีฟอฟันค่ะ เด็กๆระบายสีฟอฟันค่ะฟอฟันหัวม้วนเข้ามีหยักขึ้นตรงกลางหางยาวใช่ไหมคะหรือจะเป็นฟอฟัน ที่หัวม้วนมาข้างหน้า หยักขึ้นไปจนถึงหัวแล้วก็หางยาว เด็กๆเลือกดูนะคะ จะเป็น หัวม้วนเข้าหรือหัวม้วนมาข้างนอกนะคะ ระบายสีฟอฟันนะคะ ตัวใดไม่ใช่ฟอฟัน ไม่ต้องระบายนะคะ ข้อต่อมาให้เด็กระบายสีพยัญชนะชื่อว่าปอปลา ปอปลา ปอปลาหางสั้น หรือปอปลาหางยาว เด็กๆเลือกวงกลมเลือกระบายสีปอปลาได้เลยค่ะ ระบายเฉพาะปอปลานะคะ ถ้าตัวใดไม่ได้ชื่อว่าปอปลาเด็กๆก็ ไม่ต้องทำนะคะลูก ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูยาก็ฝากให้เด็ก อ่านทบทวนบทเรียนในทุกๆวิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณิตอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะ เด็กๆที่ยังจำพยัญชนะหรือตัวเลข หรือว่า อักษรตัวใดไม่ได้นะคะ เด็กๆก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านทบทวนนะคะ เปิดให้บ่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะสามารถจำพยัญชนะอักษรและตัวเลขเหล่านั้นได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ หรือเด็กๆอาจจะทบทวนด้วยการเปิดคลิปย้อนหลังกลับไปดูบทเรียนที่คุณครูได้นำเสนอในคลิปให้ความรู้กับเด็กๆไปนะคะ เด็กๆก็เปิดคลิปดูได้นะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมทำ แบบฝึกหัดทำงานที่คุณครูมอบหมายให้ในทุกๆวิชาให้เสร็จเรียบร้อยให้สวยงามกันด้วยนะคะทำแบบตั้งใจนะคะเด็กๆ เพราะว่าถ้าเด็กๆตั้งใจทำเด็กๆก็จะเก่งนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะลูกสำหรับวันนี้คุณครูยักษ์ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ